โปละโปละโปโปละโปละโป เอออย่าขูดอย่าขูดแม่อย่าขูดแม่หมีควายอย่ารังแกแม่ลูก แต่ละตัวเนี่ย นะเร็วมากเลยค่ะแต่ละตัว วิ่งเร็วกันมากอุลาอุตัง อุลาอุตังสังคังกะละมังแหก ฮะฮิปโปโป ดากโป โปละโปไปแล้ว โปละโป โปมานี่ละโป เกิดศึกเกิดศึกเอาแล้วเกิดศึกแล้ว อุลาอุตังกับหมีควายทะเลาะกันแล้ว ฮะ แจ๊ะแจ๊ะมาห้ามศึกแล้วลูกแจ๊ะมา อุลาอุตังโอ๊ยก็โลเถอะนางอุปุอเป่าอยู่ใช่ปะนางอุปุเป่าอุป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 ุเป่าอุปุเป่าเอออย่าเห็นแม่เห็นเห็นแม่เห็นเห็นแม่เห็นแต่ว่า ไปแล้วค่ะตูดตูดตูดหมาน้อยกับกองดิน ปาด ปาดเอ้ยมากองดินคือพอสมาพ้นดิบ้าน โอ้ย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  กองดินแม่กองดินมวนหลายแม่โอ้ยโอ้ยหมีควายอะไรของเจ้าหมีควายเป็นไงเนาะหมีควายหมีควายมันจะกระดึงนะเดี๋ยวนี้โอ้ยมันก็ขึ้นแต่หมีควายเห็นเบาแล้วขึ้นแต่อารมณ์หมีควายเอ้ยไปแล้วแจะแจะกับกองดินของเขาแจะเล่นแจะ แจะเอาคันแล้วแจะ มาแจะสมาแจะกับกองดินของเขาเอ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 าโอ้ย อ่อนอัวมากค่ะทุกคนอ่อนอัวมาก งานขึ้นแล้วอย่าให้แจะศูนย์อย่าให้แจะต้องศูนย์ เอาเลยแจะ ตั้งแต่เดินคล่องนี่แจะก็ไม่ได้ยอมนะคะแจะกัดขาหมีควาย แจะจะไม่ทนไม่แจะจะไม่ทน แจะจะเอาแน่แจะจัดหนักให้หมีควายแน่ๆ เอออะไรอุเราตังอย่าทำแม่อย่าอุเราตังนี่นะ หมีควาย หมีควายแค่ตัวก็อันนั้นแล้วยังจะเอาเสียงข่มเพื่อนอีกเหรอควายควายจะควายควายจะควาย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  โอ้แต่ละตัวนะ ฮะดู สูงไม่เกินยอดหญ้าค่ะ โอ้ยมันสูงไม่เกินยอดหญ้าเลย อย่ามาเยาะนะหมูวะ สูงไม่เกินยอดหญ้าสูงไม่เกินยอดหญ้าค่ะแต่ละตัว เออ อย่าทำแจ อุลาอุตังอย่าทำแจมีแต่คนแกล้งแจนะแม่หมี ฮิปโปไปไหนแล้วฮิปโปมาเร็ว อันนี้อุลาอุตังปัดปัดปัดอุลาอุตัง ปาดขาไหมสูงเลยยอดหญ้าหน่อยนึงจ้า สูงเลยยอดหญ้ามานิดเดียวลุย ลุย ตาลุกอุก ปาดปาดมันยังละขึ้นเรียนไปไหวใช่ปะ อะ กล้องจับน้ำบ่ทันเลยว่าแต่ละตัววะ แกะมาเลย แกะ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  มันเร็วเหลือเกินค่ะแต่ละตัว กล้องจับไม่ทันเลย ไปพู้นแล้ว ไปพู้นแล้ว แจ๊แล่นแจ๊ หมาน้อยหาทางเข้าบ้านแล้วทีนี้ พอออกมาทำธุระเสร็จนะคะ มาขี้มาเยี่ยวเสร็จ ก็จะหาทางขึ้นบ้านเองอัตโนมัติ ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว หายหมดแล้ว